ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เพิ่งมารับตำแหน่งที่ พุทธนะฮะและถ้าย้อนไป2ปีก่อนหน้าเพชรบุรีอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอันดามันนะครับก็อยู่ท่านติดภารกิจนะฮะท่านก็เลยมอบผม ให้มาเป็นประธานทาง OSM ได้แจกอยู่ในเอกสารแล้วอาจจะเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่จากวาระครั้งแรกที่ทุกท่านได้รับนะครับก็เดี๋ยวก็คงครับ ในเบื้องต้นก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทาง
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมที่ 3 นายบุญศักดิ์อ่อนชะอำนะคะ พิมพ์ตำแหน่ง
ครับเชิญคณะกรรมการครับมีท่านใดจะเสนอแก้ไข รายงานการประชุมเพิ่มเติมไหมครับครับ
ค่ะ ระเบียบวาระที่ 3.1 นะคะ การปิดจ่ายข้อมูลณวันที่ 8 มกราคมเบิกจ่ายไป 21 ล้านบาทเศษ คงเหลืออยู่ 55 ราชการที่ยังคงการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีและอยู่ระหว่างการดำเนินงานนะคะนำเรียนทวารวดี โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ท่าเทียบเรือพื้นที่บ้านทับรับศึกบ้านลิ้นช้างคะคงเหลือเงินอยู่ 24 ล้านบาทเศษ หน่วยดำเนินการคือสำนักงานโยธาธิการค่ะ
กราบเรียนท่านประธานเหลือปีไปก่อนครับผม แล้วก็ในส่วนของปรับปรุงท่าเทียบแผนงานเนี่ยประมาณ 77% นะครับก็ติดลบอยู่ค่อนข้างที่ครม.สัญจร 3ก็เป็นส่วนที่จะช่วยให้แพที่ นะครับในการ มีที่ระเบียบแพของจังหวัดนะครับ ให้ทำในส่วนผู้ว่าก็ให้ดำเนินการตามสัญญาไปเลยไม่ต้องรอไม่รอก็ประมาณนี้ครับผม ครับ
ท่านมีอะไรเสริมไหมครับท่านหัวหน้าสำนักงานครับ